อ่ะต่อเลยค่ะ
And blush on.
แต่งหน้าแล้วแหละ
Blush on again.
ต้องแต่งหน้าแล้วแหละ
อันนี้ทาได้ทั้งตาแก้มปากนะคะเพื่อน
นี่แล้วใครที่ซื้อ blush on แบบนี้นะคะ ก็ได้ตัวไอพับนิ้วไปด้วยนะ เอาไว้แบบไปเกลี่ยๆดูเออเฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นนะ ใครที่ซื้อในไลฟ์นี้ถึงจะได้พับนิ้วไปนะคะเรา
ๆวันเนี้ย
คือเขาแต่งหน้า
วันเนี้ยคุณไม่ต้องพูดอะไรเยอะ คุณอยู่หล่อ
จริง
ในแบบในแบบ
ๆในแบบในแบบ
อยู่หล่อๆแบบ
วันนี้มาแบบหล่อแล้ว
โอเค
잘 안 보이네.
ตัวนี้เป็น cream to powder นะคะพี่ออม cream to powder
ตัวนี้เป็น cream to powder นะคะ ทุกคนเกลี่ยเป็นเนื้อครีมจากนั้นมันก็จะฟุ้งเป็นแป้งเลย แต่ตอนนี้กำลังแต่ตอนนี้กำลังฟุ้งเป็นความรัก
เออ
สวยสวย
อ่า
หล่อเลย
หล่อเลยนะ เอาเอาจริงๆ เอาจริงๆ ดูในกล้องอ่ะ ครึ่ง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 แบบ
แต่งใช่ไหมคะ
แต่งกับไม่แต่งคือคนละอย่างกันเลยนะ
ชัดเลยอ่ะ
ชัดมากนะ
แต่งนี่ในแบบชัด
เออ
จริง
หล่อมาก
สวยมาก
ดูสีที่ออมทาสีสวย
ๆ สีสวยมากกามินบอกอ่า
สีสวยมาก
เพื่อนๆคิดดูนะขนาดแต่งผู้ชายอ่ะ ยังหล่อขนาดนี้แล้วถ้าแต่งแบบผู้หญิงอ่ะ จะขนาดไหน
เราอะจะได้วัดของดีเลย ถ้าอยู่บนตัวคุณปูแล้ว ดูดีเยอะได้เนี่ย
พี่ชูเปียก
คุณน้องเข้าเลย
นี่
ฟังฟัง
อันนี้อันนี้อันนี้สีแดง
เอาออกให้หน่อย
สีแดงก็น่ารักนะคะ นี่นะคะ
อ่ามี ห้า สีนะคะ ตัวบัตรอันนี้นะ ถ้าใครอยากสะสมให้ครบทั้ง ห้า สีแล้วได้สติกเกอร์ไปด้วยก็คือกดที่ตะกร้า เจ็ด ได้เลยนะคะ
นี่นะคะ
สีคือสวยมากชัดมาก
ใช่ แล้วพอเกลี่ยมันจะฟุ้ง
ใช่ pigment คือแน่นมาก แล้วได้พับไปด้วยก็คือถ้าได้ blush on ห้าแท่งก็คือได้พับ ห้า อันไปเลยนะคะ
โอ้เออ
อันใหม่ไหมอัน
เออ
นี่ให้ดูให้ดูสาวๆในเฟรมเดียวกัน
เพื่อนๆอย่าลืมไปเก็บโค้ด TikTok กันนะคะ
นี่ dance number one dance number one
เพื่อนๆค่ะพี่ปูปักหมุดตอนตอนนี้เรามีเซ็ตขายดีมากเลยนะคะ ตอนนี้ออกไปแบบเยอะมากเลยค่ะ พี่ปูปักหมุดให้แล้วนะคะ เป็นเซ็ต tone up หนึ่งกับ cushion หนึ่งนะคะ
อ๋อบอกกูแก่แล้ว
ตอนนี้ราคาน่ารักมากด้วยค่ะ
ออมนี่ก็แก่แล้วเหมือนกัน
เหลือแค่ เก้าร้อยสี่สิบแปดบาทเอง
저 저도 잠깐만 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 แป๊บนึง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 ทุกคน
จริงป่ะ
จริง
See you. I I want cushion.
ดูจอ
อ๋อ you want cushion
I, yes yes yes.
นี่กามินบอกว่าอยากจะลองใช้
아, 저를 위해 컬러를 추천해 주세요.
ดันดันลงหน่อย
สีที่เหมาะกับสีกามินหน่อยค่ะ
ดันลงหน่อยมีหมอก
อืมหนึ่งจุดห้า one point five
ใช่
I think you you one point five กามิน
Oh,
Yeah.
thank you. Oh, oh, oh.
โอเค มาละ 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 มาละอุ้ยโอ้ยโอ้ย
ฟังอ้าวฟัง
โทษค่ะโทษค่ะ โอ้ย ฟังทางไลฟ์กำลังกำลังดันใจเย็นนะคะเพื่อนๆ โอเค
Yeah.
이 cleansing 아 오케이 오케이.
มันมันมัน
Okay.
อ่ะ
I I help.
อ่ะโอเคโอเคประมาณนี้
You, you
แน่แน่
แน็กแน็กโอเค
เอาเอาโดนอะไรกันไปแล้วเอาเอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 
อ่า
아, 어, 깔, 깔라망, 깔라망, please.
อ่ะโอเค ซูมซูมิน
Yes.
โอเค
좀
กะละมัง
เอออีกคนนึงฟังอีกคนก็กะละมังทั้งไลฟ์อ้าโอเคนะ
แน็กมูฟเยอะมากเลย เดี๋ยวขออนุญาตเช็ดหน้าให้กามินนะคะ
I want wow.
ชาลีเช็ดไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชาลีก็เช็ดด้วย
Cleansing sheet.
อันนี้ทับป่วย
Okay.
โอเค
Okay, I test.
อ่ะ you test.
I want test
ผิวเขาดีมากเลย
cushion.
เคยโดนอ่ะมาแล้วโอเค
아, okay.
ชาร์จอยู่ค่ะโอเค
Zoom in, please.
เดี๋ยวแป๊บนึงรอรอรอมาก่อนแต่ว่าใครจับโทรศัพท์ข้างหน้าคืออย่าจับตรงตรงข้างหรือว่าอะไรเนี่ย
깔라망
ซูมิน
야.
โอเคโอเค
이게 뭐라고 했죠? 이거? 토너. 토너, boosting primer.
three in one
Three in.
และเขาก็จะไม่เปลี่ยนชื่อกะละมังอีกต่อไปนะครับ
นี่
One.
ไม่เป็นไรเพื่อกามิน
ตัวเหมือนกะละมังหรือเปล่า
ใช่จริงๆคืออย่างนั้นละค่ะตัวเป็นกะละมัง่
นี
โอ
Oh my god.
้
อุ้ย glow มากเลยอ่ะ
ช่ำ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 
ฉ่ำมากเลยอ่ะ
ช่ำช่ำ
저는 화장품을 좋아해 서
โอ้ยดูผิวดีอ่ะดูผิวดีมาก
อ๋อ ใช่
저는 화장품을 좋아해 서
เกาหลีปะล่ะ
เออผิวดีมากเลยอ่ะ
อืม นึกว่าถ่ายโฆษณาอยู่
เออเออวันไหนก็ชนะ
สวย
ยังก็ ถ่ายโฆษณาอยู่
And and I want I want a cushion.
Yeah.
Here. Here?
เนี่ยของผู้หญิงต้อง
one point five one
아, 오케 이 오케
ให้ผู้หญิงเขาขายเขาจะรู้เรื่องมากกว่าอ่า
เมื่อกี้นะคะ
เราก็คอยชมไง
ใช่คอย
ตัวที่ตัวที่
ว่าเขา
คอย
กามิน
สวยไหมอะไรไหม
ชม ใช่คอยชมอ่ะคอยคอยรับกรรมเป็นช่วงๆอืม
이. Water.
วอคือน้ำเลยนะคือเนี่ยเนี่ยหยดหยดเป็นน้ำเลยนะเพื่อนๆแบบที่เห็นเลยคือพอขูดๆปุ๊บเนี่ยเห็นเลยว่าเป็นน้ำเป็นหยดเลย
워 러.
ใช
เหมือน่ปะเหมือนน้ำตาเราปะ
찡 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 찡찡 water.
อ่าเป็นหยดเลย
เหมือนน้ำตาของเราอะ
อืม
น้ำตาขอ เบ้านะ
Okay, I try.
<laughs> พี่ออมอายุเท่าไหร่นะครับลืม
โอ้อย่าถามออกสื่อสิโห
เท่าไหร่ล่ะ
อ่ะใบให้
อ่ะยังเลขยังเลขสามอยู่
เกิดปีมังกร
อ่ะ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 ปีเดียวกัน
คนละรอบมั้ง
หลายรอบเลยแหละอืม
ปีมังกรเหรอ
มังกรดิ
เดี๋ยวนะ
ไทยอายุปูโดน
เออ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 
ตัดคะแนนมาแล้วนะ
ลืมลืมลืมห้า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 มคุยเรื่องอายุ
อุ้ยสวยมากผิวสวยมาก
อืม
โหอันนี้ฉ่ำฉ่ำจริง
ไม่ก็คือแบบหน้าก็เป็นเกาหลีด้วยไงพออยู่ปุ๊บก็เลยเป็นนี้เลย
ว้าว
ไม่แล้วอันนี้คือมันแบบว่า glow
เกาหลีเลย
어, 여기 여기가
เป็นไงแรกๆเปิดเปิดไลฟ์ไม่ยอมขายพอขายเครื่องติดปุ๊บไม่ไม่ยอมให้ผมขาย จะเป็นอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะแต่พอพอเขาขายพอเริ่มขายปุ๊บชินผมจะปล่อยให้ก่อนแล้วพอขายปุ๊บเครื่องติดปุ๊บพวกเราไม่ได้ขายหรอกแม้แต่เห็นหน้าพวกเราจะบอกให้ยังไม่ได้เห็นเลย
เขาชอบขายของ
พอเขาซูม
ก็ดูสิ ซูม zoom in zoom out zoom in zoom out
ลูกคงลูกค้ายังมาว่าผมนะคือผม
찰리 big please.
ขอโทษขอโทษเนี่ยพูดคุยไม่ได้ด้วย
그리고 가볍고요. 가볍고 어, 밀착이 잘 되는 느낌이에요.
แหมในตอนเริ่ม
เนื้อบางเบาแล้วก็ติดทนมากเลยนะคะ
야.
Wet wet
ใสมากเลย
เออ I'm wet
쿠션 밤 남
ชาลี go ชาลี go room to sleep ไป
เออ
ไป
โอ้เดี๋ยวก็นี่เหรอ
ช่วยปรับให้ผิวสว่างขึ้นดูผิวกรุณน้ำ
ตอนเริ่มพอฉันเงียบโดน พอนี้เรียก พอนี้ไม่เรียก
โ
โอ้อันนี้ฉ่ำน้ำมากแบบ glow เลยอ่ะ
이게 뭐 제주도 제주도 물이라고 했던 것 같아요.
อ๋อมึงยึดช่องแล้วอ่ะ
เป็นน้ำมาจากน้ำแร่จากเกาะเจจูเกาหลีนะคะ
แต่เขาแต่งแล้วเขาผิวสวย
ใช่ สวยมากอ่ะ
สวย
สวยนะคะทุกคน
หน้าเหมือนเด็กก็ล่ะดูดิ
หน้าเหมือนเด็กถ้าถ้าถ้า
ใช่
blush on ไม่ทา blush on
진짜 가볍다.
โอ้ดีมากเลยพอมัน
ตัว
จริงนะ
เขานะคะ อันนี้มี
พอมันแห้งแล้วมันเนียนใส
มี
cushion มีสีสีนะคะทุกคนจะมีเบอร์
เพื่อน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 ลองสังเกตมันปกปิดรูขุมขนดีมากเลยนะคะ
Before after 이거 이것도 화장한 건데 메이크업 메이크업 before
ใช่
อืม
다크서클
สีที่กามินใช้จะเป็นสี หนึ่งจุดห้า นะคะเพื่อน
ตอนตอนนี้เรามีทั้งหมดสี่เฉดสี
ๆ มีสี่สีค่ะ ใช่ค่ะ
ไอ้ไอ้ขอ
มีผิวขาวอมชมพู ผิวขาวเหลืองผิวปานกลางแล้วก็ผิวสีน้ำผึ้งของกามินอยู่ที่
ใช่
หนึ่งจุดห้า เป็นผิวขาวเหลืองค่ะ
ใช่ถ้าใครที่ผิวขาวอมชมพูแนะนำเป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ
ของพี่ปู พี่ปูผิว
ต้องเป็นผิวสีน้ำผึ้งเบอร์สาม
ค่ะ
เราไม่สู้เขา
อ่าไม่ไม่ผมแบบผู้ชายผมจะอธิบายให้ฟัง
เลยเหรอ
อ่ะถือถือถือดียังไง ใช้แบบง่ายๆไงแบบแบบผู้ชายใช้อะเพราะเราเราเป็นผู้ชายเราไม่ได้แบบว่า
เอาให้เขาดูเลยว่ามันทาสะดวกแล้วมันแตกตัวง่าย
แล้วดูดิ
ไม่เป็นคราบ
ดูผิวดีขึ้นเลย
ดูดิ
ทาง่ายอ่ะ
มันดูมีอะไรอ่ะ คือจากคนดูไม่มีอะไรอ่ะ ตอนนี้มันดูมีอะไรมาก
มีอะไร
เก๊กหน้าหน่อย
มีอะไรคะ
อ้าว
ดูมี tone up อยู่บนหน้าอยู่นะ
มีอะไรอ่ะ มีเนี่ยหล่อหล่อหล่อแอมหล่อครั้งหนึ่ง
รอรอรอ
โอเคเออ ตัวนี้นะคะก็คือแบบว่ามันปรับระดับให้มันดูแบบเป็นธรรมชาติมากเลย เอออะ
เอาสิ เอาสิ
คือไอบอกง่ายๆนะ สมมติว่าแบบคืนนี้เราเลิกงานดึกใช่ป่ะ แล้วพอเลิกงานดึก
เสียงเป็นอะไรอะเสียงเป็นอะไรอะเสียงไหนเนี่ย เสียงที่เท่าไหร่
โอ้ยพอเก๊กก็ว่า พอไม่เก๊กก็ว่า พอเราเลิกงานดึกปุ๊บเนี่ยบางทีผมดูโทรมแล้ววิธีที่แบบดูแลตัวเองง่ายมากเลยนะ ผมก็แค่ทาตัวนี้เลย ทาปุ๊บหน้าผมก็ดูผิวพรรณที่แบบ
หายโทรม
สุขภาพดีขึ้น อืมดูหล่อวันนี้ผมดูหล่อไอไอเหมือนฝรั่งป่ะ
อเมริกา today
America?
Yes.
Yes, you are America จริง
นี่
อืม
หนุ่มหนุ่มอเมริกัน
เออ
พบรักกับสาวเกาหลี
Hey I'm bad boy U K
อ้าวขำทั้งหมดเลยอ่ะ เหมือนสำลักน้ำอะอะไรวะ
I want you bad boy.
เออ
Hey, you don't play with fire นะ
เออ อย่ามาเล่นกับไฟนะ
ไม่ต้องไม่ต้องเปิด เปิดวันนั้นกูโดนด่า
ได้แล้วเปิดตรงนี้
เออ เอาเพลงอะไรที่กูไม่โดนดิ
ตะกร้าที่ได้หมอนนะคะ
เพื่อนๆกดดูตะกร้าได้เลยนะคะ
ซี โอเปลี่ยนเพลงมั้งดิซีโออ่ะซีโอทำกันบ้านมั้งดิมัวแต่ไปไลฟ์จนลืมทำกัน
เพื่อนๆจะบอกว่าตัว blush นะคะเขามี ห้า สีนะน่าสะสมทุกสีเลยอ่า
이제 블러셔를 발라볼게요. 저 이거 발라보고 싶었어요.
เดี๋ยวจะโชว์ทา blush on ให้ดูนะคะ
เดี๋ยวพี่ปูปักหมุด blush ห้าสีให้นะคะ ตอนนี้ราคาลดด้วยนะคะ
หาตัวปักนี้หน่อยเดี๋ยวเวลาแบบว่า
ตัว blush on อันนี้นะ
ปรับซูมเข้าซูมออก โดยที่แบบตั้งโต๊ะเนี้ย
ตอนนี้ blush on ห้าสีเหลือแค่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ
แล้วจะบอกว่าตัวนี้นะคะ พอเพื่อนๆบีบออกมาเนี่ยมันจะเป็นเนื้อครีม แต่พอเกลี่ยไปมันจะเป็นแบบว่าค่อยๆกลายเป็นแป้ง ซึ่งมันจะแบบว่าสีดีมาก สวยมาก
สติกเกอร์ด้วยถ้า
ใช่ แล้วก็ได้พัฟนิ้วแบบที่กามินใช้ด้วย
สติกเกอร์นี่เอาไปแกะ
지금 뭐 오로지 쌩얼인데 쌩얼에 세럼하고 쿠션하고 블러셔만 바른 거예요.
อันนี้ก็คือบนบนหน้าสดเขาก็ทาตัวโทน่าตัว cushion แล้วก็ลง blush on นะคะ
อ่ะแล้ววันนี้เตียทาอะไรมา
สวยสวยจริง
ทาของฟรีนเหมือนกันค่ะ
เออ
ชงชงเลยเออชงเลย
음, 진짜 예쁘다. สวยสวย
จริง
เพื่อนๆสติกเกอร์น่ารักมาก
สวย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 ดูหน้าคนสวยคนหล่ออยู่ทาง
blush on ห้าสีนะคะ ตะกร้าเจ็ดเลยนะคะ จะได้สติกเกอร์น่ารักน่ารักแบบนี้ไปเลยนะ
ปักหมุดไว้ให้แล้วนะ
오히려 이쪽 메이크업 받은 건데 방금 한 대가 훨씬 더 자연스럽고 예뻐요.
อีกฝั่งหนึ่งแบบรับการแต่งหน้ามาอย่างดีนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าฝั่งที่ทาด้วยฟรีเนี่ยสวยกว่าเยอะเลยค่ะ
Makeup artist sorry.
โอ้โหขอโทษขอโทษไหมครับ
จริงๆจริงๆ cushion good and serum.
อันนี้ขึ้นฮอตแล้วตะกร้าที่ เจ็ด นะคะ จาก สามพันสี่ร้อยห้าสิบ เหลือ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ
ตกชิ้นละ สองร้อยเจ็ดสิบแปด บาทนะคะ
อ่ะมา
อันนี้ใช้ได้นานขนาดไหนคะพี่ออม ชิ้นหนึ่งเนี่ย
ออม
โอ้ชิ้นหนึ่งได้ประมาณสองสามเดือนเลยนะคะ
ออมไข่ตุ๊กแกนี่ไว้ทำอะไรอธิบาย
ไม่ได้ขายว่าพี่
ไม่ใช่ prop อันนั้น prop prop
อ่า
อันนั้น prop
นี่ บอกนี่นี่ห้าขวด
ย้ำย้ำ
ได้หมอนนะ
ได้หมอน
อันนี้ห้าขวดนะครับได้หมอนแต่ว่าสำคัญผมจะย้ำง่ายๆ อันนี้ผู้ชายผู้หญิงใช้ได้หมดสำหรับผู้ชายที่แบบว่าใครที่อยากดูแลตัวเองนะแบบอยากหน้าแบบดูสดใสขึ้นในแต่ละวันนะทาง่ายๆ ทาได้ระหว่างวันด้วยนะครับ ก็ตัวนี้เลยพอทาปุ๊บเนี่ยผิวหน้าของคุณเนี่ยจะดูแบบว่ากระโจ่งใสขึ้น
อ๋อ
레드 컬러고 조금 더 진한 걸로
มันจะออกเป็น powder นะคะ
ใช่
cream to powder ค่ะ
ถ้าทาปากก็จะออกแบบว่า matte matte นิดนึง
그리고 이 안에다가 이 안에
แล้วก็เดี๋ยวจะแบบ
ก็สองเรา
ไล่แบบเติมให้สีเข้มๆด้านในนิดนึง
อ่าเห็นไหมเขามีเทคนิค
แท่งเดียวทาได้ทุกที่เลยเหรอสามอย่างเลย
ใช่ค่ะได้ทั้งแบบว่าตาแก้มแล้วก็ปากเลยเห็นไหม
มัน
찰리 สีสวยทุกคนสวย 그냥 쿠션 안 하고 이것만
นะกูไม่ได้ขายกูได้เล่นเงินอย่างดีเว้ย
พี่ขายหมอนขายหมอนตะกร้าสอง
พี่แน็ก
รีบแหวกขายยังไงล่ะตอนเนี้ย
ขายหมอนไป
พี่แน็ก lip love ค่ะกามินทำไงดี
그리고 느낌이 느낌이 진짜 좋아요.
อ๋อ
แล้วก็ texture ดีมากเลยนะคะ
อุ้ยสวยอ่ะ
สวยมากออกแบบว่า matte matte
아이 아이섀도우도 가능해요.
แล้วก็ใช้นี้ทาเป็นอายแชโดว์ก็ได้ blush on ก็ได้ทาลิปก็ได้นะคะ
ได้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 จอจอจอดับอยู่
아 สวย
สวยสวยสวย
조금
คิวคิว
차이가 보이나요?
เห็นความแตกต่าง
심지어 이거 메이크업 받은 곳이에요.
แล้วก็อีกฝั่งก็คือได้รับการแต่งหน้าจากช่างอย่างดีเลยนะคะ
เดี๋ยวจะโดนชาลี
이뻐 훨씬. สวย
ไม่ได้ขายอย่างน้อยก็ได้เล่นด้วย
ทุกคน이거 이거 이거 블러셔 하고 하시 하시
ห้าห้าสี
ห้าสีอยู่ที่ตะกร้าเจ็ดนะคะเพื่อนๆได้ห้าสี
เดี๋ยวพี่
ห้าสีตะกร้าเจ็ด
กิ้วหน่อยนะคะ K E W Q Q คุณกิ้วคุณกิ้วนิดนึงนะคะ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาททุกคนเสียนะคะ
กิ้วอยากได้ชื่อ
ฮะ
กิ้วอยากได้ชื่อ
สะกดยังไงนะคะบอก
คิ้วอยากได้ชื่อ
สะกดยังไงบอกมาเลย
K E
สะกดยังไงคะ
นี่ K E W Q Q
อ่ะกามินนี่นี่นี่ K E W
오케이
อืมอืมอืม
여기 봐봐요.
นี่ก็ได้นายกจอยกันไม่ได้
เขาคุยกันแบบนี้แล้วคะ
เราเข้าใจกันเนาะ
Q Q Q
น่ารักมากๆนะครับพิเศษมากๆเลยดูนี่
เย้
ปรยูนะคะ คุณคิว
ขอบคุณค่ะ
ใครที่อยากได้หมอนน่ารักน่ารักพร้อมลายเซ็นแบบนี้นะคะ ตะกร้าสองตะกร้าสามได้เลย
아 블러셔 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 오늘 이 블러셔 블러셔 하시 세트 얼마예요? How much?
ราคาเท่าไหร่
ตอนนี้ราคาเดี๋ยวพี่ปุ๊กปักหมุดให้นะคะ
ไม่ออกไม่มีที่เต้น
นี่นะคะราคานะคะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทจาก สามพันสี่ร้อยห้าสิบ นะคะ แล้วก็ได้สติกเกอร์ สติกเกอร์ สติกเกอร์
สติกเกอร์ and
yeah ได้ blush on ห้า อัน ห้า สี
อ่าสติกเกอร์ and puff
ใช่ ได้ ห้าพัฟไปเลยนะคะ
อ่าตะกร้าที่เจ็ดเซตบลัชห้าสีเหลือหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ 아까
ว้าว
팔에 블러셔
อ่า palette palette swatch สี
이거 블러셔 컬러 아까 써있는
My palette palette ของฉันมานี่
My palette ฉันเป็น My palette
นะคะ
컬, 컬러 아이리스, 아이리스, 핑크, coral, warm poppy, summer fruit.
ถ้าซื้อทั้งเซตนี่ได้สติกเกอร์ไปเลยนะคะน่ารัก
ใช่ ได้สติกเกอร์พร้อมพัฟนิ้วห้าอันนะ
How much?
หนึ่งหนึ่งพันสอ
สอง งร้อยเก้าสิบค่ะจาก สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ใช่
กดติดตามกันซื้อนะคะ
เออ
เพื่อนๆคะแล้วแต่ตะแล้วแต่แล้วแต่ตะกร้าของเพื่อนๆนะคะ แต่ว่ามันจะอยู่ประมาณพันสองร้อยเก้าสิบพันสามร้อยเก้าสิบนะคะ
찰리
โอ้
찰리
สติกเกอร์น่ารักมาก
ตะกร้าฮอตแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
โอ้ยน่ารักมากสติกเกอร์
นี่
เออ moment โมเอ้า เออ อ่ะ
No, hear me.
เออต้อง
อ่า
찰리 찰리
เอ้ย
아니 찰리
เฮ้ยเล่นเยอะเดี๋ยวช่องบินเออต้องมีกฎนี้ไว้หน่อยเดี๋ยวเพื่อนๆอืม
ซี อี โอ
เออ
ทำไมเอาเพลงนี้เข้า
เออเพลงนี้มาเพลงนี้เหรอไม่ไม่ตลอดหรอกเอ้ยซูมซูมออกหน่อยอย่าอย่าอย่าติดซูมนี้ตามใจเกินไม่ได้โยกตัวเอาบ้าง จะได้เดี๋ยวตัวแข็งไปหมด เออโยกเข้าโยกออกบ้าง อืมนี่ดูดูนี่ดู
อะไรอะไรอะไรวะ
อย่าเลขพอแล้วค่ะ
นี่นะคะสี blush on นะคะ มี ห้า สีแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครซื้อเซ็ต blush on นะ ก็จะได้รับสติกเกอร์น่ารักน่ารักไปเลยนะคะ
พร้อมกับพัฟนิ้วห้าอันเลยนะคะ
พัฟนิ้วห้าอันเลยนะคะ ตะกร้าที่เท่าไหร่นะคะ
ที่เจ็ด
ตะกร้าที่เจ็ดนะคะ
ต้องบอกว่าถ้าพับนิ้วถ้าพับนิ้วหมดก็คือหมดนะคะ เพราะว่ามีไม่เยอะ
โอ้มีจำนวนจำกัดด้วยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆไปกดโค้ดส่วนลดจาก TikTok นะ จะได้ลดเพิ่มด้วย
ตอนนี้ตะกร้าที่ฮอตที่สุดคือตะกร้าหนึ่งนะคะ ตอนนี้ออกไปแล้วแบบ
My God
ตะกร้าที่หนึ่งออกไปแล้วเกือบพันบ้านนะคะ
วตะกร้าที่หนึ่งคืออะไรคะพี่ปูอีกทีหนึ่ง
ทั้งหมด
เป็นตัว tone up แล้วก็ cushion แบบนี้นะคะอ่ะ
นี่ใช่ไหมคะตะกร้าหนึ่ง
ใช่ได้แบบนี้เลย
อ่ะเซรั่มเซรั่ม
อ่ะ tone up tone up
Prime tone up and primer boosting and cushion water cushion very very very
แล้วก็จะแถมพวงกุญแจแบบนี้
บางเบาบางเบา
บางเบา
บางเบา
แล้วก็อันนี้ด้วย
And here how much? เซตเซตอ่ะตะกันหนึ่งครบคว้าหนึ่งพันออเดอร์แรกเท่านั้นอ่า tone up tone up เซรั่ม cushion ได้พวงกุญแจ charmin
โอ้ยพวงกุญแจน่า
ราคาหนึ่ง
ตอนนี้เหลือเหลือเท่านี้เองค่ะ
โอ้เซล
เก้าร้อย
เก้าร้อยสี่สิบแปด
ว้าว
ทุกคนชั้นไทย
จะบอกว่า cushion เขาคือดีจริง
กินน้ำป่ะกินหน่อยป่ะคอแห้งหมดแล้ว
เพื่อนๆเหลือตกชิ้นละสี่ร้อยกว่าบาทเองนะ
ๆอืมแต่เมื่อกี้คือ cushion คือ
สำหรับสำหรับสำหรับคุณภาพแบบนี้เราก็แบบกามินลงผิวแล้วแบบปกปิดรูขุมขนได้ดี ขนาดผิวน้ำผึ้งแบบพี่ปูยังแบบเอาอยู่อะค่ะ
อ่ะ cushion เซตหนึ่งอ่ะ지금 sale sale time sale time ทุกคนเซลนะคะโอเคทุกคน cushion อ่ะ
Zoom in zoom in
Zoom in please
cushion
โอเค
เมื่อกี้เมื่อกี้ปูลง
tone up ไปแล้ว
ปูลง tone up
เดี๋ยวให้พี่ปูลองลง cushion บอกว่าเห็นไหม พอขูดขูดๆแล้วเนื้อเขาจะแตกตัวออกเป็นน้ำนะคะ อันนี้คือน้ำแร่จากเกาะเซจูเออ
อ่ะ do you see cushion? ว้าว water요 water.
กามิน
Yeah.
I want
Okay okay okay.
เมื่อกี้ปูได้แต่
tone up แล้ว
เมื่อกี้ปูได้
เจปูลง tone up ไปแล้ว
โอเคโอเคโอเคปูวอนปูวอน cushion
cushion ค่ะ
Good cushion very very good and blusher I 아 추천 제가 추천해줄게요.
เดี๋ยวกามินแนะนำสีที่เหมาะกับพี่ปูให้นะคะ
오케이 오케이
อย่างพี่ปูนี่ต้องเป็นประมาณเบอร์
เบอร์อะไรดีคะ
เบอร์สองได้ไหมคะ
ผิวผิวสีแบบ
เดี๋ยวเบอร์สองได้ไหมคะ
뿌 뿌히 오케이 오케이 here. No.
นี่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 
สองศูนย์สามศูนย์สามถ้าเป็นผิวสีน้ำผึ้งนะคะ แนะนำประมาณ ศูนย์สอง ศูนย์สาม นะคะ ใครที่ผิวสีน้ำผึ้งนะคะ ผิวปานกลางนะ
아니 이거 한 번, 한 번, 한 번만 보여주세요. 그러니까
ไหนไหนมีผ้าอะไร
ลองขูดให้ดู
อ่า เดี๋ยวขูดให้ดูใหม่ตัว cushion นี่นะเขาจะค่อยๆ แตกตัวเป็นหยดน้ำเลย เพราะว่าอันนี้ผสมน้ำแร่จากเกาะเซจู น้ำแร่จากเกาหลีนะคะ พอทาลงไปแล้วมันจะแบบฉ่ำ
เฮ้ยแต่นี้
เย็น
กูไม่สนใจแล้วเราเป็นแต่ก่อนนะ นี่แล้วแรกๆอ่ะเปิดเพลงกูยี่สิบสี่ชั่วโมง
ๆห้ามพูดคำหยาบ
เฮ้ยเปิดเพลงฉันยี่สิบสี่ชั่วโมงเดี๋ยวนี้ไม่มีเปิดแล้ว นั่นแหละคนเรา
อย่างของพี่ปูอันนี้นะคะ ใช้เบอร์ศูนย์สามนะ ตัว cushion
แต่ก่อนในเพลงผมเนี่ยเปิดตลอด
ให้กบนี่รอยรอย
ไม่ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยหนึ่งเดือน ตอนนี้ไม่เดี๋ยวนี้ไม่มีเปิดแล้ว
ใช่
สีสวย
ศูนย์สามใช่ไหมอ่าเห็นไหมคะ พี่ปูแบบมีรอยตรงคางนิดนึงนะ ปกปิดดีมากนะคะ ตัวเนี้ย
มีรอยทั้งหน้าแหละค่ะ ไม่ใช่เรื่องของข้าง
ใครมูลี่พี่ปูค่ะ save พี่ปูด้วยค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะ เห็นไหมมันจะแบบว่าทาลงไปพี่ปูรู้สึกไงคะพอลงหน้าเย็นๆไหม
เย็น
ใช่เพราะว่าตัวนี้นะคะ แบบผสมน้ำแร่
บางสบาย
ใช่
ยิ่งมีคนสวยๆมาแต่งหน้าให้ยิ่งแบบ
เออ เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนนะคะ
ดูหน้า
หยอกหยอกหยอกโอ้
สบายสบายพี่ปูใช้เบอร์ศูนย์สามนะคะ มีคนถามมาว่าใช้เบอร์อะไร
พี่ปูใช้เบอร์ศูนย์สามนะคะ แนะนำนะคะ ใครที่ผิวสีน้ำผึ้งนะ ใช้เบอร์ศูนย์สามนะคะ
มีคนถามว่ากันน้ำไหมคะ
กันค่ะ
กันน้ำกันเหงื่อนะคะ
ไหนสุมาเอาสุมาอ่า เนียนมากทุกคน ตัวนี้คือปกปิดดีมาก ตอนแรกพี่ปูแบบมีรอยตรงคางนะคะ ไม่เห็นเลยอะ
Before
after ว้าว
잠깐만, 맨날 맨날. 어, 블러셔, 블러셔, 블러셔.
Blush blush blush
I
อ่า
โอ้ใช่ใช่
cushion cushion มีสีสีนะ
Mix mix mix.
อ๋อ
เอาแล้ว
ตัว cushion นะคะ เพื่อนๆมีสีสีนะสำหรับแบบตั้งแต่ผิวขาวอมชมพูไปจนถึงผิวสีน้ำผึ้งเลย เออเจ๊ปูอะจริงๆก็คือต่อไปรับงานคู่กันเลยเจ๊ปูกับกามิน
Mix.
อ่าสวยวันเดียว เออไม่สวย
My God. 자연스러워요.
เออเนียนนะ เออ
그리고 눈도 아이 아이 섀도우 할게요.
เออ
หลับตาหลับตาค่ะพี่ปู
อืมคือคือหน้าพี่ปูนี่ก็ คือผมงงเหมือนกันนะว่าเออ
อุ้ยสวยเลยแป๊บเดียวอุ้ยขอโทษค่ะ
ฟางนี่ชอบชนอะไรแบบ
ขอโทษค่ะผิดไปแล้ว
ดูดิแล้วดูแกจิกกล้องดิ
เออ ไม่ต่อไปก็คือคุณตกงาน เพราะว่าเจ๊ปูก็จะคู่กับกามิน
เออ
สวย Oh my god
เทเกินไป
สวย
acting เกินไป
สวยจริง
เอ้ยแต่แต่แต่ดูดีขึ้นจริงดูนี่ดูหน้าผมผม
ดูดี
ไปล้างหน้า
ดูตาตาผมมาอธิบายถึงผู้ชายบ้างนะเพราะว่าเมื่อกี้ผู้หญิงขายกันไปเยอะบ้างแล้ววันนี้ผมมาแนะนำนี่เลยตัวนี้ออมชื่ออะไร
Tone Up
ไม่ออมชื่อเต็มเต็มชื่ออะไร
Green Beauty
ไม่ชื่อออมอ่ะ
รอ
นี่นี่หน้าสด
You you cleansing now?
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาท้าให้ฟัง คือ ตัวตัวนี้นี่คือแบบว่าสำหรับใครที่สมมุติว่าที่เกียจแบบว่าแบบ
I can
อ่ะ can you อืมดูความแตกโต่งเลย
แต่
ทุกคนแต่มียังยังมีหมอนอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ tone up ห้าขวดนะคะ
เพื่อนๆจะเห็นหน่อยนะว่าว่าว่าหน้าผมช่วงนี้กลมขึ้นนิดนึง
โอ้
อืม
เราอยู่นิ่งเราเก๊กหล่อเราเก๊กหล่ออยู่นิ่ง เออ
สงสัยตา
มองสบตานิดนึงสบตานิดนึง
นายออมมันอยู่กันตั้งแต่เด็ก
นายเอาลงปิดตาปิดตา
โอ้ยอันนี้คือแตกตัวดีมากแล้วก็ซึมง่ายมากเลยนะคะ
เออ
ซึมง่ายไหมซึมง่ายไหม
ซึมเด็
ยังไง ซึมยังไง
ซึมซึมซึมรู้สึกพอทาไปปุ๊บไม่มีความรู้สึกเหนียวเหนอะหนะนะ
เออ
คือดีมากแล้วก็คือแบบรู้สึกมันเห็นตั้งแต่
ดี
แรกอะ
glow มาก
Oh my god.
นี่คือดูเป็นธรรมชาติเลยอ่ะ
เล่นเล่นแสง
Good.
ผิวดูสุขภาพดี เราอยู่เฉยๆก็ดีอยู่แล้ว
มึงซูเปอร์แมนมาตอนกูทาครีมได้ยังไงเนี่ย
เออ
อ่า cushion? You want cushion?
ยาก
สีเบอร์อะไรดี
Three and two.
นี่ดูคางแตกคางแตก
이건
กรามแตกคางแตกตอนที่จีบจีบคนนี้
Okay, two.
ช่วงช่วงช่วงจีบจีบกามินใหม่ๆคางแตกนะครับผม
You here here okay.
เพื่อนๆ คะตัว cushion ตัวนี้นะคะเขามี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกด้วยนะ ก็คือมีกันแดดผสมอยู่ด้วยเลย มีสีสีนะคะสำหรับ cushion นะคะ อันนี้เป็น waterproof นะคะ กันน้ำแล้วก็แบบเย็นสบายปะล่ะ
แต่ก่อนนะรู้ว่าตอนคางแตกเขาถามผมทั้งวันนะ เจ็บไหมเจ็บไหม You remember ว่า when
Yeah, I know.
Uh,
You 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 and me first coming. Oh, maybe maybe.
เออถามผมทั้งวันอ่ะ เจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บไหม
แล้วเจ็บไหม
เจ็บดิ ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บแข็งแรง
สวย
รอ
รอ
นี่คือปกปิดดีมาก
컬러 컬러 สีสวย
ของพี่แน็กนะคะอันนี้ใช้เบอร์ ศูนย์สอง นะคะ ถ้าใครผิวแบบว่าผิวสีน้ำผึ้งแบบพี่ปูนะคะ ก็ใช้เบอร์ ศูนย์สาม เลย
พี่ปูเรียกผิวสีน้ำผึ้งใช่ไหมคะ
น้ำผึ้ง honey honey
honey
อันนี้ baby อันนั้น honey
บอกคู่รักนะคะ ตะกร้าหนึ่งนะคะ ได้ทั้ง tone up แล้วก็ cushion
After
อ๋อ
Again blusher โอเค
มีคนบอกว่ารอยหายเลย
ใช่เมื่อกี้พี่ปูเป็นสิวตรงใต้คางอะค่ะ
ตอนนี้ปักหมุดให้อยู่นะคะจาก สองพันสามร้อยแปดสิบ นะคะ เหลือ เก้าร้อยสี่สิบแปด ตกชิ้นละเท่าไหร่นะพี่ปูประมาณ
สี่ร้อยกว่าบาท
สี่ร้อยกว่าบาท
คุ้มมาก ถ้าซื้อเดี่ยว ห้าร้อยเก้าสิบ เลยนะ
อืม
หกร้อยเก้าสิบ หกร้อยเก้าสิบ
ด้วย
ได้พวงกุญแจด้วย
ได้พวงกุญแจน่ารักน่ารักนี่ค่ะ
แถม
พวงกุญแจน่ารักน่ารักน่ารัก
กุญแจชามินมีที่ห้อยด้วยนะคะ น่ารักมากนี่มีที่ห้อย
น่ารักมาก
มีหนึ่งพันออเดอร์แรกนะคะ
เพื่อนๆคะพี่ปูมาแนะนำตะกร้านี้ดีกว่า อันนี้คุ้มจริงๆ น้องฟาง ตะกร้าที่ได้
ตะกร้าที่สองนะคะ ขออนุญาตซูมเอาออกนิดนึง ขออนุญาตบดบังความหล่อของคุณพี่แป๊บนึงได้ไหม เออตะกร้าที่สองนะคะ ใครที่อยากได้หมอนพร้อมลายเซ็นแบบนี้นะคะ น่ารักน่ารักเห็นไหม มีอะไรบ้างนะคะพี่ปูตะกร้าที่สอง
ตะกร้าที่สองจะได้ tone up ทั้งหมด